สาธุสาธุวันนี้วันแม่ ครอบครัวไพศาลพันปาครอบครัวไพศาลพันชาตรี นางนงนุชพันชาตรีเด้อแม่เด้อ
จ้า
มากราบขอพรแม่ แล้วก็ขอให้แม่เมื่อนี้เป็นวันแม่เนาะวันไหนก็เป็นวันแม่ก็รักทุกๆวัน แต่วันนี้ก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอพรให้แม่มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานอยู่กับลูกกับหลาน ขาที่เจ็บปวดก็ขอให้หายอะไรอะไรก็ให้ผ่อนคลายก็ขอให้ใจดีแล้วก็ใจเย็น เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานอยู่ต่อไปนานๆหลายปีให้รักษาสุขภาพ ให้รักษาสุขภาพให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ
สาธุ
ให้แม่ รักคนอื่นน้อยลงกว่านี้รักตัวเองมากๆนะครับแล้วก็
ถามว่าได้ยินไหมเนี่ย
อย่ากำแหงกับลูกๆอันนี้ล้อเล่นอันนี้ล้อเล่น
ให้เชื่อฟังคำ
ขอให้ แม่สุขภาพแข็งแรงรักตัวเองมากๆคิดถึงแต่ตัวเองก่อนอย่าคิดถึงคนอื่น จะได้อยู่กับลูกหลานนานๆครับ
สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวเด้อ
เนชั่นหาเนชั่นด้วยเดี๋ยวจะอวยพรทีเดียว
ท่าน
ใช่
แข็งแรงแข็งแรง เหมือนป้าเหมือนแม่แหละ
ครับ ครับ ขอให้ลูก
ดีๆสิ
นงนุชไพศาลน้องแนน น้องเนชั่นน้อง ลูกน้องกวางขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง และพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะลูกนะขอให้มีแต่ความโชคดี ขอให้ หน้าที่การงาน คนเจริญรุ่งเรืองนะ
เอาเอาจากใจแม่พอ
เดินทาง เดินทางใกล้ไกล
เดินทางไปไหนมาไหนให้แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดไปนะลูกนะ
ทำงานประสบความสำเร็จ ทำงาน
ทำงานไม่ประสบความสำเร็จ
มีออเดอร์เข้าเฮงๆปังๆมีออเดอร์
ยายบอกเอาพูดเองเลย ยายบอกพูดเองเลยไป
เอาแนนยังไม่ได้ให้เลย
นี่ ยังไม่ได้
ต้องให้เตือนอ่ะต้องให้เตือนตลอด
อันนี้ของฝากเอา
สมบัติ
เอาไป
ในทาง
หันหน้าไปโดนหันหน้ากล้องมา
ในกระเป๋ามาด้วย
แม่ลงแม่หมุนหมุนนี่
อันนี้ด้วยเป็นเงินเป็นยาสมุนไพร
มองกล้องมองกล้อง
มองมาแม่
สวัสดีวันแม่ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนนานเฮงเฮงเฮงค้าขายดีร่ำ
ยืนนานก็เมื่อยเลย
สาธุสาธุ ก็ขอให้ออเดอร์มาอย่างน้อยวันละ50บ้าน100บ้านนะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขสุขภาพดีนะคะ
เข้าไปใกล้ๆแม่สิไปกอดแม่หน่อยดิ
โรคภัยทุกอย่างก็ปัดเป่าจากออกจากน้องแนนให้หมด
อันนี้ก็
อวยพรเลย
เอาไปเก็บมาดิแม่
มึงจะเอาตะเขา
เก็บมา
วางที่
เหมือนพี่แนน
เหมือนทุกคนแหละ สุขภาพแข็งแรง ไม่อารมณ์เสียไม่ดื้อไม่บ่น ทำอะไรทำมาค้าขึ้น ลูกค้าเยอะๆออเดอร์ปลาจีนเยอะ
ทางปลอดภัย
ขอให้เงินไหลกองทองไหลมา
นี่ทีนี้สอนเขา
กันเรื่องได้
อยู่นาน
ๆอายุยืนนานแข็งแรงแข็งแรงนอนหลับ
ๆทุกวัน
ทุกวัน
แม่ขอสุขภาพนั่นแหละ
แม่หมุนเดี๋ยว
ที่จำเป็นคือขอสุขภาพ
แม่หมุนกล้องนี้
สุขภาพแหละขอให้พรนั้นทำให้ลูกเจริญรุ่งเรืองขอให้เป็นคนคิดดีทำดีแก้ปัญหาดีมีสติ ขับรถขับลาก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางได้ไกลก็ขอให้โชคดี ให้การงานเจริญก้าวหน้า แล้วงานที่คิดที่หวังไว้ให้สำเร็จรุ่ล่วง ให้รู้จักคิดจักทำแล้วก็ ผ่อนปลนค่อยพูดค่อยจากันนะ โอเคจ้า
สาธุสาธุ